จากฮีโร่เป็นร้อยร้อยตัว หากคุณเป็นผู้เล่นใหม่คงสับสนว่าจะเริ่มตรงไหนดี ผู้เล่นหน้าเก่าบางทีก็ไม่รู้ตัวว่าทำไมตัวเอง rank ไม่ขึ้น ฝีมือไม่พัฒนา ไกด์นี้เป็นได้ทั้งแนวทางการเริ่มเล่นให้กับผู้เล่นใหม่ หรือผู้เล่นหน้าเก่าที่อยากพัฒนาฝีมือตนเองเพื่อไต่ไป rank Divine Immortal คำตอบของวิธีไต่ rank ก็คือการเล่นฮีโร่ซ้ำๆ หรือที่เราเรียกกันว่าการสแปมฮีโร่ วิธีนี้จะทำให้ผู้เล่นมีฮีโร่ที่ชำนาญ แต่ที่สำคัญที่สุดและเป็นหัวใจของคลิปนี้ก็เพราะว่าวิธีนี้ทำให้ผู้เล่นเข้าใจเกมได้ง่าย ทีนี้คุณจะเลือกที่จะสแปมฮีโร่ตัวเก่งเพื่อไป rank สูงๆ หรือสแปมจนเข้าใจเกมและเปลี่ยนฮีโร่ไต่ rank ก็ได้ ได้ผลทั้งสองวิธี เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคอนเซปต์มันคืออะไร แต่ขั้นแรกเรามาเริ่มหาฮีโร่ในการเล่นกันก่อน หาฮีโร่แบบไหนก็ได้ที่คุณชอบมา หนึ่งถึงสี่ ตัว จากหน้าตาจาก skill จากตัวที่เก่งอยู่ในขณะนั้นก็ได้ หรือจะเลือกฮีโร่จากตำแหน่งที่คุณอยากเล่นก็ได้ ยิ่งเลือกฮีโร่ที่คล้ายๆกันหรือมีตำแหน่งเดียวกันได้ก็ยิ่งดี จากนี้ไปคุณจะต้องเล่นฮีโร่พวกนี้ให้บ่อยที่สุด ผมมีวิธีที่จะทำให้คุณโฟกัสกับฮีโร่ที่เลือกมาได้ ให้เพื่อนๆเปิดหน้าฮีโร่แล้วกดด้านล่างซ้าย ตรงจัดเรียงตาม จากนั้นกดสร้างใหม่นะครับ ทีนี้เราจะได้หน้าเลือกฮีโร่อันใหม่มาแล้ว ให้เพื่อนๆย่อหน้าต่างทั้งสี่ให้เล็กลง วิธีนี้จะทำให้เราเห็นฮีโร่ที่อยากเล่นได้ง่าย ถ้าหากเราคิดอะไรไม่ออกว่าเราจะหยิบฮีโร่ตัวไหนเนี่ย เราจะได้หยิบตัวพวกนี้ได้บ่อยขึ้น ซึ่งการจัดหน้าฮีโร่เนี่ยทำให้เราโฟกัสหรือเห็นฮีโร่ต่างๆได้ง่ายขึ้น บอกไว้ก่อนเลยว่าหน้าเลือกฮีโร่เนี่ยมีผลต่อ win rate แต่ว่าเราจะคุยกันเรื่องความสำคัญของหน้าเลือกฮีโร่เนี่ยในคลิปต่อๆไป กลับมาเข้าเรื่องการสแปมฮีโร่ของเรากันต่อ มาดูปัญหาของการไม่สแปมฮีโร่กันก่อน เรานึกภาพขึ้นมาว่าการเข้าใจเกมใน Dota มีกำแพงกั้นอยู่หนึ่งชั้น กำแพงนั้นก็คือการเล่นฮีโร่ให้ชำนาญในระดับหนึ่ง ปัญหาก็คือว่าถ้าเปลี่ยนฮีโร่ที่เล่นบ่อยๆเกือบทุกตาเนี่ย เราจะต้องเรียนรู้ฮีโร่เหล่านั้นใหม่ ทำให้ไม่มีเวลาไปทำความเข้าใจเกม ต่อให้เล่นบ่อยแค่ไหน แต่ถ้าต้องหยิบฮีโร่สลับไปสลับมา เราจะผ่านกำแพงนี้ไปไม่ได้ อย่างมากเราก็แค่พอจะเล่นฮีโร่เป็น แต่ไม่ชำนาญ ทีนี้เรามาดูปัญหาถัดไปกัน สมมุติว่าคุณเล่น เอ เอ็ม เจอรูปเกม A โดดฆ่าใครก็ตายชนะง่ายๆ คุณเล่นต่อไปเรื่อยๆจนกลับมาจับ เอ เอ็ม อีกรอบหนึ่ง ครั้งนี้คุณเจอรูปเกม C เลนแพ้กลางเกมแพ้ ฮีโร่ไม่เหมือนเดิม ความรู้สึกของคุณยังคงติดกับ เอ เอ็ม ตาก่อน แต่รอบนี้โดดไปฆ่าใครก็ไม่ได้ แถมรู้สึกว่าตัวเองตีไม่แรง มันอาจทำให้คุณสับสนได้ ตกลง เอ เอ็ม เก่งหรือมันกากวะ ทำไมมันตีเบาจัง ถ้าคุณเล่นไปอีกหลายๆเกม แค่ฮีโร่ตัวเดียวกันต่างรูปเกมก็ชวนสับสนแล้ว ลองนึกถึงหลายฮีโร่หลายรูปเกม มันปนกันมั่วไปหมด ทำให้คุณเข้าใจเกมได้ยาก ทีนี้เรามาดูกันว่าทำไมต้องสแปมฮีโร่ การเล่นฮีโร่ซ้ำกันจะทำให้เราเห็นภาพได้ง่าย และยังคงจำความรู้สึกของแต่ละเกมได้ สมมุติว่าคุณชนะเกมรูปแบบ A แต่ไปแพ้ในเกมรูปแบบ A ถัดไป คุณต้องคิดแล้วว่าทำไมเราถึงไม่ชนะแบบก่อนหน้านี้ ทั้งที่ฮีโร่อีกฝั่งคล้ายๆแบบเดิม อาจจะเพราะคุณเล็งฮีโร่ผิดตัว หรือว่าเราแพ้ก่อนที่จะถึง timing ของตัวเอง เกมรูปแบบ B คุณแพ้ แต่ว่าในตาที่ห้า คุณเจอฮีโร่อีกฝั่งคล้ายๆแบบเดิม มันก็คือรูปแบบ B นั่นแหละ มันจะเป็นโอกาสให้คุณได้ทดลองแก้ไขจุดผิดพลาด หรือว่าลองอะไรใหม่ๆ เพื่อพัฒนาตัวเองให้ชนะให้ได้ มันทำให้คุณเห็นภาพได้ง่าย เพราะมันเกิดขึ้นต่อเนื่อง เกม A ไปเกม A เกม B ไปเกม B มันห่างกันไม่กี่เกม คุณก็จะรู้จุดที่ต้องปรับปรุง และสามารถปรับปรุงได้ทันที ความจำและความรู้สึกในตาก่อนๆนั้นคงอยู่ คุณไม่จำสับสนกับเกมอื่น หรือว่าฮีโร่ตัวอื่น ข้อสำคัญก็คือว่า อย่าหยุดคิด ให้เวลาตัวเองสักหนึ่งนาทีหลังจบเกม ดูกราฟ ดู damage ดูเงิน ดูว่าใครเป็นตัวปัญหาของฮีโร่ของคุณ เมื่อเราเล่นจนจำรูปแบบทั้งหมดนี้ได้ และรู้ว่าต้องสู้กับมันยังไงนะไม่ว่าคุณจะไปเล่นฮีโร่ตัวไหนที่คล้ายกับฮีโร่ที่คุณเล่น หรือตำแหน่งเดียวกันกับที่คุณเล่น คุณก็ประสบการณ์การอ่านเกมพวกนี้ไปใช้ได้ ที่เหลือก็แค่ฝึกฮีโร่ตัวใหม่ที่คุณอยากจะเล่นขึ้นมา มันง่ายกว่าการที่คุณเล่นฮีโร่หลายตัว และหวังว่าจะเข้าใจเกม แต่เราทำสิ่งที่กลับกันก็คือว่า เราเล่นฮีโร่ไม่กี่ตัวเพื่อเข้าใจเกมก่อน จากนั้นเราก็ค่อยไปฝึกฮีโร่ตัวใหม่ ก็ขอสรุปรวมๆอีกทีนะครับ การเล่นตัวซ้ำๆติดๆกันเนี่ยมันทำให้เราชำนาญในฮีโร่ไม่ต้องไปฝึกฮีโร่ใหม่ หลังจากที่เราชำนาญแล้วเนี่ยทำให้เรามีเวลาไปเรียนรู้เกม ลดความสับสนจากการเล่นหลายตัวละครที่มีรูปแบบเกมไม่เหมือนกันได้ทำให้จับความรู้สึกหรือภาพจำในสถานการณ์ต่างๆได้ง่ายขึ้น หลังจากเข้าใจเกมแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนไปเล่นฮีโร่ตัวไหนคุณก็จะเล่นได้ง่ายๆ แต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนเล่นฮีโร่ซ้ำๆจนเลเวล Dota Plus เนี่ยมันไป ยี่สิบ ยี่สิบห้า แล้ว หรือว่าเล่นเป็น สองร้อย สามร้อย เกมแล้วเนี่ยแต่ยังไต่ไม่ถึง rank Divine เนี่ยแสดงว่าคุณเนี่ยไม่ได้เข้าใจฮีโร่ตัวนั้นเลย ลองหาข้อมูลเพิ่มเติม ดูวิธีเล่นจากโปรแล้วก็เปลี่ยนการเล่นของตัวเองซะ ให้เราดึงประสิทธิภาพของฮีโร่ตัวนั้นน่ะออกมาให้มากที่สุด ไม่ว่าคุณจะกดฮีโร่ตัวไหน ถ้าคุณเล่นได้ประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย การจะไต่ rank ด้วยฮีโร่ตัวนั้นไป Divine เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลย ใครที่อยากได้ trick ไต่ rank ใน Dota เดี๋ยวก็จะมีคลิป Dota ออกมาเรื่อยๆนะครับ กดติดตามกันไว้ได้ หรือว่าถ้าใครอยากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจก็ได้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับ